วันนี้เป็นวันสตรีสากลนะครับ วันที่แปดมีนาคมของทุกๆปีนั้น
อ๋อแปดมีนาคมครับ ครับ
ได้รับการประกาศให้เป็นวันสตรีสากลนะครับ ปฐมเหตุมันเกิดจากที่นิวยอร์กนะครับ อดีตการนานโพ้นเนี่ยแรงงานสตรีลุกขึ้นต่อสู้กับการกดขี่ทางแรงงาน
อืม
ค่าจ้างและสวัสดิการที่ไม่เป็นธรรมนะครับ
อืม ครับ
จากนั้นก็ในวันเดียวกันในหลายปีต่อมาก็มีแรงงานหญิงลุกขึ้นประท้วงในทำนองเดียวกันนะครับแล้วก็เริ่มมีนักการเมืองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงแทนผู้หญิงเพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมเป็นธรรมก็เลยได้รับการประกาศให้เป็นวันสตรีสากลนะครับเพื่อให้โลกได้ตระหนักถึงคุณค่าบทบาทความรู้ความสามารถของสตรีนะครับบ้านเราคิดถึงอะไรกันครับนะเรามีภาพขาวดำเป็นการไว้อาลัย
ปริ้นปริ้นสีเสียหรือไง
สีไม่ออกออกมาเป็นขาวดำ
ออกมาเป็นขาวดำ
เราเคยมีนายกหญิงคนแรกนะคุณบุญยอดจำได้ไหมฮะ
ฮะ
โอ้โหประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมายาวนาน
แล้วฮะ
วันหนึ่งเราก็มีนายกหญิงคนแรกชื่อว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ และอีกไม่นานนับจากนี้เราอาจจะมีนายกนายกหญิงคนที่สองนามสกุลเหมือนกันเลยแพทองธารชินวัตรนะครับวันนี้ในโลกออนไลน์เขาเลยเชิญชวนกันแข่งชูธงรัวๆวันสตรีสากล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อาปูโกงข้าวนี่อันนี้ไม่ยุติธรรมนะอาปูแค่ปล่อยปละละเลยให้เกิดการโกงนะเออบริวารอาปูอุตส่าห์มาอธิบายแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้โกงนะครับ
อืมครับ
คุณยิ่งลักษณ์นะเขาหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ พอลองดูรายละเอียดละเว้นทำอะไรละเว้นให้เกิดการโกงมีคนเตือนแล้วไม่ระงับยับยั้งไม่ยุติมีค่าเท่ากับสนับสนุนการโกงนั่นเอง
ห้าปี
แม้จะไม่ได้โกงด้วยตัวเองก็ตามถูกไม่ถูก
ครับ
นะปลุกผู้หญิงป้องศักดิ์ศรีอย่าให้โดนทำร้ายเนี่ย
ครับ
ถามบุญทรงสักคำไหมครับบุญทรงซึ่งถูกผู้หญิงคนหนึ่งทำร้ายติดคุกผมขาวอยู่ในเวลานี้นั่นคือศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงในวันสตรีสากลไหมน่าจะเป็นวันหนึ่งที่บุญทรงปวดทั้งหลังปวดทั้งใจเลย
อืม รับโทรศัพท์ไงใช่ไหมกำลังจะไปแล้วเดี๋ยวรอก่อนอีกแป๊บหนึ่งตอนนี้จะออกจากบ้านแล้ว
พี่อยู่ที่ไหนคะ กำลังจะถึงแล้วค่ะ
อ่าครับ
ไม่ได้บอกไงว่ากำลังจะถึงที่ไหน
อืมอ๋อ
กำลังจะถึงพนมเปญ
กำลังใกล้แล้วอืม
บุญทรงรออยู่ที่ศาล
ออกออกไปนานแล้ว
<laughs> ศาลสั่งจำคุกบุญทรงถูกรวบตัวเข้าคุกเลยแม่คนนี้จนบัดนี้ก็ยังไม่กลับมา
นะ อืม ครับ
นั่นคือสิ่งที่ควรระลึกถึงในวันสตรีสากล
ครับ
นะฮะ
แล้วมาเทียบกับหลานอิงคืออะไร
โอ้ปีนั้นมีการนับคะแนนเอนทรานซ์สองรอบพี่
อ๋อครับ
เป็นปีมหัศจรรย์พันลึกมากอะนะไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ครับ
เอนทรานซ์ต้องนับคะแนนกันใหม่
ไม่เขาให้เขายื่นสองครั้ง
สอบกันใหม่ อ่าให้ยื่นสองครั้ง
อ่ายื่นได้สองครั้ง
ก็มันสอบครั้งแรกแล้วมันมีคำถามว่าข้อสอบมันรั่วหรือเปล่าไง
แล้วให้เอาคะแนนที่ดีนะของครั้งไหนก็ได้นะในสมมติสอบห้าวิชาใช่ไหม
อ่า อืม อ่า
อ่าครั้งที่หนึ่งอาจจะดีครั้งเอ่ออีกวิชาหนึ่งครั้งที่สองดีกว่า ก็คะแนนดีๆนี่มารวมกัน
ก็แล้วก็เด็กผู้หญิงบางคนคะแนนดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไง
ไม่ได้ดีคนเดียวนะครับ ดีกัน
เออ
ดีกันครึ่งห้องครับ พร้อมเพื่อนสนิทด้วย
<laughs> ในห้องเดียวกันนะฮะเออประหลาดมากเลยเออแล้วมันก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการสอบว่ามีการเปิดซองข้อสอบก่อนจริงหรือไม่แล้วก็ข้อเท็จจริงคือเปิดก่อนจริงๆอ่ะแล้วข้อสอบ
ครับ จากโรงเรียนเดียวกันครับ อ่า มีข้อสอบรั่ว
ข้อสอบรั่ว
มีคำยืนยันอย่างเป็นทางการจากกรรมการ
อ่า มีข้อสอบรั่วแล้วรั่วไปถึงใครล่ะ
อ่า หลายคน
อ่านั่นนะคือคำถามในวันสตรีสากลดันผู้หญิงสู่สนามการเมืองนะ
โอเคอ่า
สนามการเมืองนี้ไม่ต้องเปิดซองข้อสอบ นะให้เหยียบหลังขี้ข้าบริวารขึ้นไปก็ได้และไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าพูดกันจริงๆผู้หญิงสองคนนี้ไม่เคยลุกขึ้นสู้ในเรื่องใดๆให้แก่สตรีเลย และไม่ใช่ตัวอย่างของผู้หญิงเก่งด้วย เป็นผู้หญิงที่มีกระบวนการหยิบยกขึ้นมาเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์เป็นเหมือนพรีเซนเตอร์เป็นเหมือนผู้เล่นหน้าจอเป็นหุ่นเชิดนะครับถามว่าผู้หญิงถูกกระทำย่ำยีสารพัดเรื่องมีเรื่องไหนบ้างที่อุ้งอิงแพทองธารชินวัตรลุกขึ้นมาเป็นปากเป็นเสียงยกตัวอย่างมาสักหนึ่งเรื่องสิท่านผู้ชมมีไหม มีเรื่องใดบ้างที่ผู้หญิงถูกกระทำแล้วยิ่งลักษณ์ชินวัตรลุกขึ้นมาต่อสู้เป็นปากเป็นเสียงให้ในเวลาที่เป็นนายกและในเวลาที่เป็นนักโทษหนีคุกในตอนนี้ ไม่มีทั้งสองคนนี้ไม่ควรเป็นสัญลักษณ์ของวันสตรีสากลนี่ฝากไปถึงโลกออนไลน์เลยนะครับและสิ่งที่โลกออนไลน์พูดไม่ได้มีความดีความงามเลยมีแต่คำถามว่าเธอรู้ข้อสอบก่อนจริงหรือไม่เธอโกงจำนำข้าวจริงหรือไม่เธออย่างนั้นเธออย่างนี้ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแข่งกันชูธงรัวๆวันสตรีสากลสองคนนี้กินกันไม่ลงแต่ไม่ใช่ในแง่ของเกียรติคุณคุณงามความดีที่ต่อสู้เพื่อลูกผู้หญิงด้วยกัน